อันนี้แม่โทมัสก็จะไปเดินเล่น เป็นไงมั่ง จะไปขับรถเล่นชมวิว แม่โทมัสดูสิแต่งตัวข้างนอก ขับรถเล่นดื่มกาแฟดูว่าแม่โทมัสจะไปไหน เพราะวันนี้แม่โทมัสอยู่บ้านไงเขาหยุดกันสองวัน เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟ ดูซิว่าแม่โทมัสจะไปไหนวันนี้ ขับรถเล่นกันทุกคน วันนี้แสงแดดดีแม่โทมัสพาออกไปขับรถเล่น เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูบรรยากาศข้างทาง ขับรถเล่นเดินเล่นมาแล้วไปดื่มกาแฟ แสงแดดดีเราไม่อยู่บ้านนะ วันนี้เป็นวันวันหยุดอีกวันหนึ่งวันหยุดของวันจันทร์ของเทศกาลอีสเตอร์ แม่โทมัสก็เดินเล่น เดินเล่นแล้วก็ดื่มกาแฟไม่มีอะไรค่ะ ที่เยอรมันนะ มีแต่เดินเล่นแล้วดื่มกาแฟ เพราะว่าคนที่นี่ดื่มกาแฟ ถ้าเป็นบ้านเราไปเดินเล่นก็จะกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ เดี๋ยวแม่โทมัสจะไปเดินที่ไหน เดี๋ยวเราก็ไปดูกันค่ะทุกคนไปเดินกับแม่โทมัส อันนี้แม่โทมัสไม่รู้ว่าจะไปไหนขับไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่แม่โทมัสนึกจะไปก็ไปนะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกับแม่โทมัสไปดื่มกาแฟกัน รถเข้าเมือง แม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศนะทุกคน คนก็จะออกมานั่งอาบแสงแดดนะเนี่ยเขาวันนี้วันหยุดเขาก็ไม่รู้จะไปไหนกันน่ะเขาก็ออกมานั่งนะทุกคนแม่โทมัสให้ดู ภาพบรรยากาศเนี่ยแม่โทมัสมาเดิน อันนี้ร้านไอติมแม่โทมัสจะให้ดู แต่แม่วันนี้แม่โทมัสไม่กินนะ คนเยอะหาคนเยอะมากเลยอ่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยร้านไอติมอารูป้าคอฟฟี่ไอซ์เต็มเปี่ยมแต่แม่ก็ไม่กินนะทุกคน คนเยอะให้เขากินกัน แม่โทมัสก็ขับรถเล่น วันนี้ก็จะดื่มกาแฟที่บ้านดีกว่า ขับรถ ขับรถเล่นรถติดไฟแดง อันนี้ร้านอาหารสติ๊ป เปิดช่วงเย็นแม่โทมัสก็ ขับรถมาเรื่อยๆ พอดีเห็นตลาดนัด เอ่อ ตลาดนัด เอ่อ second hand แม่โทมัสก็จะแวะเดินเล่นนะทุกคนเดินดู ว่าเขามีอะไรขาย เดี๋ยวแม่โทมัสจะให้ดู ของ second hand มันเป็นของแบบว่ามือสองอะ เหมือนตลาดนัดมือสองอะ เหมือนกับใครไม่มีตังค์ที่จะซื้อมือหนึ่งแล้วก็มาหาซื้อมือสองอะ เดินเล่นดูเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะถ่ายให้ดูเนาะ แล้วค่อยไปดื่มกาแฟ เนี่ยว่ามีอะไรของ second hand เดินดูซิว่าเขามีอะไร วัน วันหยุด คนเขาก็จะออกมาเดินนะ วันนี้มันเป็นวัน วัน Feiertag อีกวันหนึ่งของคน อ่า เยอรมันที่เขาไม่ทำงานกัน เขาก็ออกมาเดิน แต่แม่โทมัสก็จะเดินเหมือนกัน ของมือสองกัน ดูเล่นๆนะทุกคน เดินตลาดนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสจะให้ดูตลาด เอ่อเขาเรียก second hand ที่เนี่ย Flohmarkt ข้ามไปฝั่งนู้น เราก็จะไปดูของ second hand ของมือสองอ่ะ แต่แม่โทมัสจะเดินดูเรื่อยๆ เดินดูนั่นดูนี่ เดินแม่โทมัสให้ดู ของมือสอง ห้าออยโรสิบยูโร มันก็แพงอยู่นะทุกคน เขาก็มีอย่างเงี้ยขายนะทุกคน เนี่ย
Nicht anbieten. Die, die lachen mir ja aus.
เนี่ย
Ich weiß gar nicht, wie die
เขาก็จะมีแบบเก่าเนี่ยแปดสิบแปดสิบยูโร ก็แพงอยู่นะคะทุกคน
Ich bin jetzt nur darauf gekommen, weil Sie sagten Bronze, es ist ja klar, hat ja auch eine gewisse Patina. Und